ำทำว่า เสียง คำควรหา มาสถิตข้างกาย ยังคอย นายไม่เลือนหยุดก่อน stop stop ห่างจากหยุดหยุดลงมา จากเพื่อนกายคิดถึงไม่ลายเมื่อเราจากกัน เชิญครับเชิญลงมาหน่อย เปิดกระจกเปิดประตูมาดิ ขับรถทำไมไม่สัญญาณไฟ ฮะ
สงสัยว่าคุณมาดีกีตาร์เลยแหละ
ก็เกี่ยวอะไรกันแล้วขับก็ตั้งใจขับไปนี่เนี่ยเขาเรียกว่าจอมล้ำ นี่ล้ำนี่โดนปรับเท่าไหร่รู้ป่ะ กฎหมายออกเขาออกมาแล้วห้าจอมจอมล้ำจอมปาดจอมขวาง จอมย้อน อย่างเงี้ยโดนพันหนึ่ง เข้าใจยัง จะให้ปรับไม่ใช่ทำโทษ อ้าวงามแสงเดือนถ้าเตรียมเร็ว หัวเราะอะไรทำผิดจะมาหัวเราะเร็วเร็วถ้าเตรียม งามแสงเดือนถ้าเตรียมสิบรอบ พูดด้วยนี่แหละวนทางซ้ายน่ะสิบรอบ ลำด้วยงามแสงเดือนแล้วมาเยือนส่องล่างามใบหน้าแล้วมาสู่วงลำเล่าขับละกันให้สนุกเอ้าเพื่อนทุกข์ไม่ไหวละคำขอให้เล่นบอลลำเพื่อทับมาคีเลยงามแสงเดือนแล้วมาเยือนส่องล่างามใบหน้ามาสู่วงลำเอ้าเราขับกันให้สนุกเอ้าเพื่อนทุกข์ไม่ไหวละคำขอให้พอ นะต่อไปจะล้ำเส้นอีกไหม ไม่ล้ำนะ รู้ว่าเนี่ยบ้านเมืองก็เดือดร้อน โดนปรับเป็นเงินเท่าไหร่เข้าใจยัง ก็งามแสงเดือนอีกรอบเข้าใจยังครับอาจารย์ ปฏิบัติตามกฎกติกาด้วยนะครับห้าจอจอมล้ำจอมขวางจอมปาดจอมย้อน เชิญ ตามสูตรไปครับอาจารย์กันถ้าอยากจะงามแสงเดือนมันก็ได้ไม่เป็นไรนะ อากาศดีนะครับวันนี้ ดวงดาวเต็มท้องฟ้า ตามมาตามมานะต่อไปก็จะเป็นลอยกระทงนะ